สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นสลิ่มประกาศชัยชนะถามประกาศได้อย่างไรเหรอจ้าน้องหนูโดยตอนนี้เพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมไม่ไปดีเบตท่องช่อง Top News แล้วเป็นอย่างไรจ้าก็มีการตั้งคำถามนะเนี่ยจากลอดช่องทั้งหลายบอกว่าไม่ยอมไปหรือว่าไม่กล้าไปอะไรประมาณนี้แล้วก็โวเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยจบแล้วถามจบแล้วยังไงจบแล้วเพราะว่าไม่มาดีเบตช่องนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้สลิ่มประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องข้ามผ่านมันไปส่วนตอนนี้สถานการณ์นี้ลุงตุงนางสังขยานะครับท่านผู้ชมมีอยู่คนคนหนึ่งครับท่านชื่อนายไบร์ทชินวัตรอะไรประมาณนี้จันกระจ่างแล้วยังไงเหรอจ๊ะเออตอนแรกก็ทำตัวเป็นแกนนำม็อบราษฎรอะไรประมาณนี้นะเนี่ยที่นนทบุรีแล้วก็พฤติการพฤติกรรมนะครับท่านผู้ชมชอบมีการแปะอย่างนั้นแปะอย่างนี้แปะเลขบัญชีของเงินให้ลูกกินนมอะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเจริญแล้วใช่หรือไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นไอโบเสกสกลสามไปแล้วหรือว่าจะเป็นสาขาสองนะไม่อาจแน่ใจหลังจากอัดกันมาชั่วนาตาปีครับท่านตอนนี้ก็เข้าร่วมกับไอตู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยได้มีการโพสต์ของอะไรว่าเนี่ยผู้สมัครสสรวมไทยรวมเถิดรวมธาตุอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยทีมงานช่วยหาเสียงของจุดๆมีทั้งฝ่ายอนุรักษ์นิยมคนเสื้อแดงแล้วก็แกนนำม็อบสามนิ้วโดยทุกคนเคารพในการตัดสินใจเดินหน้าตามแนวทางของอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่กรณีของไบร์ทชินวัตรนี่ไปไกลเกินกว่าจะรับได้จริงๆไม่มีเหตุผลอันใดเลยอันนี้เป็นการวิจารณ์นะครับท่านผู้ชมจากคุณเกษมสุขอะไรประมาณนี้จะจำนามสกุลไม่ได้แล้วครับท่านพฤกษาเกษมสุขเออชื่ออะไรแล้วไม่อาจแน่ใจนี่เกินไกลเกินไปกว่าการจะรับได้จริงๆไม่มีเหตุผลอันใดเลยจะว่าไปก็ไม่ถึงขนาดลูกไม่มีนมกินและตัวเองขนาดชูธงเป็นแกนนำไฟเย็นประเทศไทยที่หัวหน้าพรรคคือตู่อันไตประกาศหากเป็นรัฐบาลจะจัดการพวกชังอะไรพวกนี้ให้สิ้นซากบัดนี้คนอย่างแกนนำอ่าไฟเย็นอะไรสักอย่างนี้ไปสนับสนุนพรรคตู่แล้วนะครับท่านผู้ชมมันเป็นเรื่องที่พิลักษ์พิกลยังไงไม่รู้ชอบกลก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งควบคู่ขนานมากับตอนนี้ครับท่านรู้สึกว่าพรรคของนายสุวัสดิ์ลิปตพัลลภนะครับท่านผู้ชมพรรคอะไรเดี๋ยวจ้างพรรคชาติพัฒนากล้านะครับท่านได้มีการเอาป้ายหาเสียงไปแปะนะเนี่ยแต่ว่าโดนชาวบ้านจับโป๊ะได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มสุวัสดิ์เป็นอย่างไรบ้างสบายดีหรือเปล่าอย่าเพิ่งหัวขาวไว้ไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมโดยเพื่อไทยได้ทำการติดป้ายหาเสียงไว้อันนี้ขนาดลมพัดปิดปิวและเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็โดนพรรคของนายสุวัสดิ์นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือไม่ไม่อาจแน่ใจว่าใครเอามาติดก็ติดทับพรรคเพื่อไทยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเป็นการหาเสียงที่โอ้ยแปลกประหลาดมหัศจรรย์ครับท่านโดยสจจิ๋วหรือว่าวิริยะชัยอะไรสักอย่างหนึ่งผู้สมัครสสเพื่อไทยเขตสามโคราชรอบที่แล้วโดนหน่วยหน่วยงานรัฐเก็บป้ายรอบนี้โดนป้ายคู่แข่งปิดทับป้ายหาเสียงอีกแล้วครับท่าน อ่าก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมกระแสมาแรงอย่างไม่หยุดยั้งด้านฟิล์มรัฐภูมิล่ะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากเมื่อวานนี้ว่าลงโดนทัวร์ลงยับไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยเดียววทัญญาฟาดเรียบคาเวทีกันเลยทีเดียวควบคู่กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แล้ววันนี้เป็นอย่างไรบ้างสำหรับนายฟิล์มรัฐภูมิโดยฟิล์มรับไม่ได้นะเนี่ยถามปมไหนเออเหมือนกับชัยวุฒิลูกพี่มาเลยนะก็ท่านผู้ชมได้ไปยืนที่หมู่บ้านบางระจันมองท้องฟ้าเฮ้ยทำไมคนไม่เกณฑ์ทหารอะไรกันบ้างนี้ก็โดนณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับท่านผู้ชมนะเฮ้ยเฮ้ยให้ไปเอ้ยเอ้ยชัยวุฒิเนี่ยควรจะไปให้นายทองเหม็นขี่นะครับท่านผู้ชมแบบนั้นมันจะต้องเป็นบุญเลิศแน่เลยถามบุญเลิศคืออะไรคือดาราควายในเรื่องบางระจันนะครับท่านผู้ชมแต่เสียชีวิตไปนานแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยฟิล์มรัฐภูมิวันนี้ก็โอดโอยเฮ้ยถามเนี่ยยกเลิกเกณฑ์ทหารได้อย่างไรแล้วใครจะดูแลชายแดนย้ำกองทัพเนี่ยต้องมีเยอะๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นตรรกะครับท่านมาอีกแล้วไม่หยุดยั้งโดยฟิล์มโผล่หัวกระบาลหลังจากครั้งก่อนนี้ได้ไปเสลอนะครับท่านผู้ชมอัดเศรษฐาทวีสินแม่ไม่ต้องมายุ่งมาจุ้นนโยบายพรรคอื่นหรอกไปเอาพรรคของตัวเองให้รอดก่อนอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรก็โดนทัวร์ลงเละสนั่นไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมบอกไอ้หอกนี้แม่มึงเอ้ยอยู่มาสี่ปีย้ายมาสี่พรรคเฮ้ยถ้าเทียบกับไอ้โบ้เสกสกลยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าโบ้นี้รู้สึกว่าปีสองปีนี้มันก็ย้ายมาหลายพรรคเหมือนกันแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอ่าก็หันไปซบกับพรรคพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมโวว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการเกณฑ์ทหารแล้วใครจะมาดูแลชายแดนย้ำกองทัพต้องมีมากๆนะครับท่านผู้ชมไอ้เรื่องนี้ก็ อืมทำตัวเหมือนลูกพี่มาเลยครับท่านคือนายชัยวุฒิธรรมาคณานุสรณ์นะครับท่านผู้ชมโดยฟิล์มรัฐภูมินี้ตอนแรกอยู่พรรคของชัดเตาปูนหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่ย้ายมาเพื่อไทยออกจากเพื่อไทยไปเข้าพรรคสุดารัตน์แล้วก็ออกจากพรรคสุดารัตน์ไปร่วมกับนายชัยวุฒินะครับท่านผู้ชมหลายโบสถ์กันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยเราจะต้องขอสักโบสถ์ได้ไหมวะอ๋อไม่ได้ถามทำไมเหรอจ๊ะว่าเพราะว่าผมไม่ได้เล่นการเมืองนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวช่วงนี้มันอีลุงตุงนางสังขยาทั้งไอ้พวกสลิมลอกคราบนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีมนุษย์ป้าเว้ยเฮ้ยบุกชี้หน้าช่อพนิกาถามลั่นมีปัญหาอะไรกับมหนึ่งหนึ่งสองเจ้าหน้าที่ห้ามกันวุ่นทั้งรายการนะครับท่านผู้ชมว่าไปที่น่าติดตามครับท่านโดยตอนนี้มนุษย์ป้านี้รู้สึกว่าจะแผงฤทธิ์อย่างสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมหากใครอยากสนใจสินค้าไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้อันนี้คือปลาหมึกทุบนะครับท่านผู้ชมอร่อยอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวขนาดแบ่งบรรจุหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเมื่อวานจำราคาไม่ได้ก็เขินอายเล็กน้อยถึงปานกลางควบคู่ขนานมากับลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบด้วยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเออแล้วก็ทุเรียนทอดนี้อีกวันสองวันน่าจะผลิตเสร็จนะครับท่านผู้ชมก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ก็ขอบพระคุณมาหน้าที่นี้เสื้อ Nut View โนสลิมครับท่านต้องก้มเข้าไปยื่นอีกเอ้ยไม่ใช่ต้องก้มเข้าไปเก็บอีกตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับท่านผู้ชมมีอยู่สองลายก็ขอบพระคุณมาหน้าที่นี้ว่ามาเริ่มข่าวกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้สถานการณ์นี้ผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีถามเรื่องอะไร เรื่องข่าวสารนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเริ่มอย่างไรดีสำหรับตอนนี้แต่ที่แน่ๆตอนนี้มาที่มนุษย์ป้าก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยช่อพนิกาครับท่านโดนมนุษย์ป้าสลิ่มนั้นเนี่ยบุกชี้หน้ากลางเวิร์กพอยต์กันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแล้วเว้ยเฮ้ยโดยมนุษย์ป้าบุกชี้หน้าถามช่อนั้นเนี่ยมีปัญหาอะไรกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองระหว่างมาร่วมดีเบตถามลั่นมีปัญหาอะไรทำนองนี้เจ้าหน้าที่สถานีห้ามกันวุ่นทั้งรายการแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะสุดท้ายก็เออขอโทษนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่ามนุษย์ป้าสลิ่มนี้ขอโทษแต่อย่างใดแต่เป็นทางรายการนะครับท่านผู้ชมซึ่งมีการเปิดเผยมาว่าเนี่ยเวิร์กพอยต์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหรือไม่ต้องเติมเข้าไปด้วยอ่าล่าสุดกองบรรณาธิการข่าวสำนักข่าวทูเดย์ในเครือเวิร์กพอยต์ผู้จัดการเวทีดังกล่าวได้ทวิตเตอร์ทำการขอโทษช่อพรรณิการ์จากเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วโดยมีการเเนื้อหาดังนี้จากกรณีการบันทึกเทปถ่ายรายการถกกันให้เก่งขึ้นโดยทีมงานต้องขออภัยผู้ร่วมรายการทุกคนสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องหาเชือกแล้วถามทำไมเดี๋ยวสลิมมันจะหลุดนะครับท่านแล้วจะล้อมคอกได้ไม่ใช่ใช่ไหมวะอ๋อไม่อาจแน่ใจโดยถ้าเกิดสลิมหลุดนี้ไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะเดี๋ยวมันอาจจะมาขวิดนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั่นก็น่าจะใช่หรือไม่ก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านเพราะเป็นที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะอย่าไปพูดแต่ที่แน่ๆอันนี้ทุเรศจริงๆถามเรื่องอะไรเหรอจ๊ะน้องหนูเรื่องของพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ผมขอพูดแค่เล็กน้อยถึงปานกลางโดยตอนนี้ได้โดนเอ่อต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมเกมการเมืองถามมีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะโดยหลังจากที่มีกรณีดราม่าของคุณพ่อของทิมพิธานะครับท่านผู้ชมในการที่เอ่อเสียแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็กลับมานะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นไฟบินเดียวกับที่ทักษิณชินวัตรไปลงที่ประเทศใดประเทศหนึ่งหรือเปล่าโดยตอนนั้นโดนปฏิวัติพอดีนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรจ๊ะก็ได้มีเพื่อนของพ่อเขาเองนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าชื่ออะไรแล้วบอกว่าเจอพิธานะเนี่ยในงานศพตั้งแต่วันแรกอะไรเลยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ที่แน่ๆชัยวุฒิโผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วเหน็บแรงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ดราม่างานจุดๆของพ่อเนี่ยแค่หวังเรียกคะแนนลั่นหยุดโทษคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นพวกหอกหักสักกระเบือจริงๆนะครับท่านผู้ชมสไลด์นี้ถามทำไมเมื่อกี้ไม่พูดออกไปต้องเซ็นเซอร์ไว้นะเนี่ยถามทำไมเหรอเพราะว่าผมนั้นเป็นคนสุภาพเรียบร้อยเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วที่เหลือล่ะเออสุภาพไหมไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวคุณแม่รู้แล้วจะรับไม่ได้เออแม่ขอร้องหรือเปล่านั้นไม่ใช่อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวก็ส่งผลให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับท่าน ได้ออกมาแถลงเลี่ยนไขต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ชัยวุฒินั้นเงิบไม่หยุดยั้งแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมไอ้ศรีจันทร์มาอีกแล้วครับท่านร้องกกตสอบพิธาลิ้มเจริญรัตน์สร้างคอนเทนต์ดราม่าเรื่องอะไรแบบนี้หรือไม่อะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติมันเดินผ่านหน้าบ้านผมนี้อาจจะได้มีการพัวพาพบแพทย์หรือไม่นั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึก ออะไรวะคิดถึงลุงศักดิ์ขึ้นมาอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวถามคิดถึงทำไมโอ้ก็เพราะรอบก่อนนั้นศรีสุวรรณโดนไปแล้วดอกนะครับท่านผู้ชมจุกเจ็บหรือไม่ไม่แน่ใจพัวพาครับท่านแล้วไปอย่างไรต่อไปจ๊ะก็ไปพบแพทย์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าทางที่ดีนั้นเนี่ยศรีสุวรรณมึงน่าจะไปพบแพทย์บ้างก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือสำหรับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมเล่นนอกเกมอย่างไม่หยุดยั้งโดยสีหอกฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่อย่าเพิ่งยิ้มโดยมันโผล่หัวมาแล้วเตรียมยื่นเอกสารให้กกตสอบพิธาลิ้มเจริญรัตน์ปมดราม่างานจุดๆของพ่อเขานะครับท่านผู้ชมช่วงรัฐประหารปีสี่เก้าจูงใจให้เข้าใจผิดอะไรประมาณนี้ก็สอใส่เกือกไปทุกเรื่องกันเลยทีเดียวเฮ้ยไม่รู้ว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเป็นบิดามันนะท่านผู้ชมจะเป็นอย่างไรเออก็ไม่สามารถจะแถลงเรียนไขได้สำหรับหอกหักสักกระเบือนี้ก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านด้านฟิล์มรัฐภูมิก็พังเละอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนั้นแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้อุ๊งอิ๊งชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ได้มีการโอภาปราศัยที่จังหวัดสงขลานะครับท่านผู้ชมบ้านเกิดบ้านเดียวกับผมเลยนะเนี่ยเพราะผมเกิดที่มสงขลานครินทร์แล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าอ่าแล้วก็ไปเกิดเอ๊ะแล้วก็ไปโตที่อื่นนะครับท่านผู้ชมแต่นายนิพนธ์บุญญามณีแห่งพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าเนี่ยเป็นคนใต้ภาษาอะไรเป็นคนใต้จะไม่เลือกชวนหลีกภัยได้อย่างไรก็ได้สิว่าเฮ้ยกูจะไม่เลือกแล้วมึงจะทำไมก็แนะนำบรรดาประชาชนทั้งหลายนั้นจะเลือกพรรคไหนนั้นคิดให้ดีๆนะครับอย่าเที่ยวเอาเสาไฟฟ้าเข้าสภาอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวโดยอุ๊งอิ๊งครับท่านอ้อนชาวสงขลาเลือกเพื่อไทยมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็บอนวอนแบ่งความรักมาให้รับเสียใจหากไม่เลือกผู้สมัครเพื่อไทยแต่กลับมาขอความรักอีกอะไรประมาณนี้เออแต่จะกลับมาอีกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวควบคู่ขนานมากับการดีเบตเมื่อวานนี้ของณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้นปังปริเย่ไม่หยุดยั้งโดยผมแรงกลางได้แต่ว่าแรงใต้ชับขวาและเป็นอย่างไรจ้าก็อุภาปราศัยนั้นเนี่ยเป็นภาษาใต้ซึ่งก็โอ้โหสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมคนแห่ฟังตบมืออย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ต้องปูเสือรอหรือไม่ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้อ่าหลังจากที่อ้างตัวเป็นแกนนำม็อบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ชอบมีการแปะบัญชีอย่างนั้นแปะบัญชีอย่างนี้แม่มึงเอ้ยบอกว่าลูกไม่มีนมจะกินอะไรประมาณนี้โดยนายไบร์ทชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีข่าวโคมคามฮือฮาเกรียวกราวอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวในการเรื่องเช้าอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่ต้องเติมเข้าไปอีกโวยลั่นไม่ใช่เพราะเงินนะเนี่ยที่ตุจู่ๆมาเปลี่ยนฝั่งไปช่วยฮิตเลครับท่านหาเสียงอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ก็หางออกแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นในเสกสกลสามเสกสกลสี่เป็นเป็นที่เรียบร้อยและตัวที่สองล่ะเฮ้ยจะดูพรมันไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่เกี่ยวตอนนี้รู้สึกว่าราคาจะค่อยๆจะล่วงกูดลูดกาวแล้วนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะออกมาแต่ละทีแม่มึงเอ้ยตอนนี้เหมือนกับว่าหมดมุกแล้วนะครับท่านผู้ชมในการที่จะโจมตีพรรคเพื่อไทยแล้วก็หนังหน้ามันนั่นเนี่ยดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวเมื่อคืนนี้ผมก็นอนดึกอีกแล้วครับท่านเกือบจะห้าโมงเช้าถามทำอะไรดูมังกรหยกนะครับท่านผู้ชมมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งเอาเยี่ยงคงครับท่านมันจะมีวิชาหนังคางคกนั้นเนี่ยหลังจากอ่านคัมภีร์นพเก้าจากหัวไปหน้าไอ้นี่ไม่ใช่ครับอ่านจากท้ายไป หัวนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรธาตุไฟเข้าแทรกครับท่านก็ทำให้เพี้ยนกันอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็เปลี่ยนฝั่งเป็นไอโบสองไปเป็นที่เรียบร้อยครับท่านแล้วก็ออกมาโวไม่ใช่เพราะเงินอะไรทำนองนี้อ่าก็เชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ปูเสือรอกันได้เลยว่าเฮ้ยตั้มเป็นอย่างไรกันบ้างโดยตอนนี้ประชาชนทั้งหลายนั้นเริ่มจะไม่เรียกทนายแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ปวดใจนะเนี่ยถามแล้วมันเรียกอะไรเรียกไอ้ตั้มนะครับท่านผู้ชมหลังจากเปิดศึกกับชูวิทย์กมลวิสิทธิ์แล้วก็ได้ทำการแฉภาพอย่างนั้นถุงเงินอย่างนี้แม่มึงเอ้ยแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหมตอนหลังโดนชูวิทย์แฉกลับนะครับท่านผู้ชมแถลงไขแถลงข่าวทีหนึ่งสามแสนบาทอะไรทำนองนี้ส่งผลให้สื่อมวลชนต่างๆนั้นเดือดนะครับท่านผู้ชมได้มีการถามนะเนี่ยถ้าเกิดพวกผมบอยคอตคุณเนี่ยจะทำอย่างไรอะไรประมาณนี้แล้วมันเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะหลังจากนั้นก็หายหัวกระบาลเงียบไปนะครับท่านผู้ชมกลับมาอีกทีหนึ่งมาเปิดคลิปชูวิทย์ที่มีคลิปเสียงกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมในการยึดอำนาจอะไรพวกนี้เออฝากลูกเป็นทหารเกณฑ์อะไรพวกนี้โดยตั้มก็ได้บอกว่าเนี่ยไม่กล้าไม่น่าใช้วิธีใต้ดินเลยและพร้อมเตือนชูวิทย์นะเนี่ยตอนนี้ก่อของคุณหมดแล้วแอบถ่ายแบบนี้ใครจะมากล้าคุยกับคุณอีกแล้วเป็นอย่างไรวันนี้หวยฉันหวยฉันความจริงก็คือความจริงกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหวยในตำนานห้าสามสามเจ็ดสองหกครับท่านสามสิบล้านในตำนานซึคือใครครูปรีชาไข้ควรนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยครูปรีชาบอกว่าไอ้ตั้มเนี่ยเคยอ้างตัวเป็น ดี เอส ไอ นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาดูหลายๆอย่างเลยนะเนี่ยสุดท้ายเป็นอย่างไรหลักฐานหายไปชิ้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเป็นพลาสติกอะไรสักอย่างที่ห่อหุ้มอะไรประมาณนี้แต่ไอห่อหุ้มนี้คือพลาสติกนะครับท่านผู้ชมอย่าไปนึกลึกอย่างอื่นอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเจอเพื่อนซีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หักเหลี่ยมโหดกันไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งคือออยสีอะไรประมาณนี้โดยชูวิทย์ปังปริเย่ไม่หยุดยั้งเปิดตัวออยสีคู่ซีของไอ้ตั้มนะครับท่านผู้ชมบุคคลเคยใกล้ชิดเคยช่วยเหลือนายคนดังทนายคนดังแต่ถูกหักหลังนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีเรื่องจะให้แฉอีกเป็นกระตักเลยแต่ขอแฉไปทีละประเด็นสองประเด็นก่อนเพื่อที่จะเออให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองนะครับท่านผู้ชมและบุคคลจะไม่ได้เบื่อง่ายทำแบบที่ไอ้ตั้มมันทำบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมเอารูปออกมาเปิดที่อย่างนั้นเอารูปออกมาเปิดที่อย่างนี้แม่มึงเอ้ยสุดท้ายมีอะไรดีขึ้นไหมไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้โดนเปิดเผยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็บิ๊กโจ๊กก็ได้ทำการบอกนะเนี่ยนักข่าวถามบิ๊กโจ๊กเป็นอย่างไรบ้างฮะนะครับนะผมก็ใครจะมาถ่ายรูปกับผมก็ได้นะครับนะในการไอ้นี้เป็นงานวันเกิดของผมนะครับนะแล้วส่วนจะห้ามทนายตั้มอะไรประมาณนี้ไหมสื่อถามโอ้คงห้ามไม่ทันแล้วนะครับนะก็แกก็จะกลับนะนะครับนะอยู่แบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยนะเนี่ยพร้อมกันนี้ได้บอกเฮ้ยถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้เออแล้วก็ชอบเอาไปโพสต์เฟซบุ๊กอะไรทำนองนี้นะก็เรื่องผู้ชมผู้ใหญ่ที่ไหนจะก้าวเอ้ยไม่ใช่จะกล้าเข้าหาคุณแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรก็น่าจะโดนตัดหางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านเล่นกับใครไม่เล่นแม่มึงเอ้ยเสือกมาเล่นกับชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมอ่าแนะนำท่านทั้งหลายตอนนี้ให้ไปติดตามออยสีและผองเพื่อนนะครับท่านผู้ชมเป็นเถอะอ๋อกัดลิ้น ทำไมสวยแบบนี้วะเนี่ยเป็นชื่อเพจออยสีและผองเผือกอะไรทำนองนี้เป็นเพื่อนรักไอ้ตั้มมาก่อนครับท่านแล้วก็ได้มีการมาแลกเปลี่ยนเสื้อกับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับท่านผู้ชมและพร้อมกันนี้เตรียมแฉตั้มอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมเลยครับท่านโดยชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ได้บอกว่าทำให้ผมทราบว่ามันมีสมองอันน้อยๆนี้ไม่มีค่าอะไรหลงเหลือให้ผมต้องต่อปากต่อคำเราว่าผมไม่ได้รู้จักไอ้ตั้มเป็นการส่วนตัวเหมือนออยสีที่สนิทสนมกันมานานโดยออยสีเพื่อนตั้มเก่านะครับท่านผู้ชมช่วยเหลือสารพันสารพัดเรื่องอยู่เบื้องหลังตัวตนที่แท้จริงและได้เล่าความเป็นมาของไอ้ตั้มให้ฟังทำให้ทราบความจริงหลายๆอย่างแต่ครั้นจะไปต่อความยาวสาวความยืดมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเอ่อก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมรอให้สอบรถหรูอวดนาฬิกาแพงความร่ำรวยรถยนต์หรูหราอะไรประมาณนี้ให้ไปดูที่เพจออยสีดีกว่านะครับท่านตอนนี้ก็เป็นทางการดิเช่นเกมกันแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านอวยสีไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อวยสีอันนั้นมันสีสุวรรณไม่ได้เกี่ยวไอ้นี่ออยสีนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งพร้อมกันนี้ได้มีการเปิดภาพนะครับในการนั่งกินข้าวกับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แล้วจากนี้เป็นอย่างไรต่อไปเจ้าสไลตั้มน่าจะมุ่งหน้าลงเมนนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เพราะตอนนี้ปีชาไข้ควรนะครับท่านผู้ชมครูปีชาก็ได้ออกมาเปิดเผยเทปแล้วครับท่านเป็นเทปโดยโดนแอบถ่ายหรือไม่ต้องเติมเข้าไปอีกแล้วถามทำไมน้องหนูไม่เอามาเปิดบ้างเทปเนี่ยเห็นนั่งแพร่มอยู่อย่างเดียวมันเปิดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมถ้าผมไปเอาคลิปของใครมานี้แล้วก็จะโดนสไตร์ได้ครับท่านเออครับท่านถามทำไมเหรอจ๊ะโดยถ้าเกิดเอาคลิปคนอื่นมาลงเลยไม่อนุญาตนี้เจ้าของมันจะเจ้าของคลิปมีสิทธิ์ที่จะทำโทษช่องนะครับท่านผู้ชมโดยการสั่งลบช่องเอ่อสั่งลบคลิปแล้วก็ทำโทษแบนช่องสามครั้งในรอบเก้าสิบวันติดต่อกันนี้ช่องก็จะโดนปิดนะครับท่านก็ต้องขอเรียนไขตรงนี้เห็นหลายท่านถามเข้ามาทำไมไม่มีคลิปประกอบบ้างก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรด้านตอนนี้หมอวรงค์ก็ยังพังคาบ้านอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โอ้โห เจอเมื่อวานนี้หลายดอกหลายดอกนะครับท่านผู้ชมเดียววัฒนยาฟาดยับไม่หยุดยั้งวันนี้เจอน็อตกองสลากพัดครับท่านซัดว่าลงพังคาบ้านหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจชี้แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองต้องใช้เวทีสภาผู้แทนถกกันด้วยเหตุด้วยผลอะไรทำนองนี้แล้วก็แน่ว่าลงเลิกโหนได้แล้วนะครับอะไรทำนองนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะห้ามเขาอย่างไรนะเนี่ยส่วนตัวเห็นว่าสถาบันไม่ควรถูกดึงมาเล่นการเมืองอันนี้ก็เป็นบทความหนึ่งที่นายพันธวัฒน์ครับท่านหรือน็อตกองสลากพัดออกมาแถลงเรียนไขไว้นะครับท่านผู้ชมโดยว่าลงตอนนี้อาจจะถือย่าแล้วไปยัดปากไอ้ไม่ใช่โอ้ยอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมอันนั้นเป็นป้ายหาเสียงประยุทธ์ โอ้ยก็ได้พร่ำเพ้อละเมอควรเข้าไปฟังแล้วมีประโยชน์ไหมมีแต่ว่ามีประโยชน์ที่ว่านี้ดูช่อง Nut View มีประโยชน์กว่านะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรสำหรับไอ้พวกห้อยหัวนี่ดีแล้วน้องคิดว่าจะได้เข้าสภาไหมสำหรับเอวะไอ้ว่าลงอะไรประมาณนี้คิดว่าได้เข้านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าได้เข้าไปเฉยๆแต่ว่าไม่ได้เป็นสสหรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจหากชอบว่าลงพรุ่งนี้รวยสองมือล้วงกระเป๋าขอเงินคนละสองร้อยไปทำป้ายหาเสียงและแถวบ้านผมนี่ป้ายแม่งมันก็เยอะไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่รู้ๆสนใจสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน